สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พุธ 20 กันยายนนะครับ Gold Around ก็ยังมีข่าวคราวเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากในแง่มุมต่างๆนะครับวันนี้ผมพูดคุยกับทางดร.พิบูลฤทธิ์วิริยผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำเรามาดูผลวิจัยกันว่าในเดือนกันยายนนี้นะครับทางนักลงทุนเองรวมถึงผู้บรรดาผู้ค้าเองจะมีมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนทองคำในช่วงนี้อย่างไรบ้างแล้วก็ทิศทางราคาทองคำจะไปอย่างไรรวมถึงตอนท้ายเดี๋ยวผมจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการสัมมนาที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ทางสภาทองคำโลกหรือว่า World Gold Council ได้มาจัดในเมืองไทยถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีแล้วนะครับที่ทาง World Gold Council ได้เข้ามาจัดมาดูกันว่าจะมีประเด็นอะไรที่น่าติดตามกันบ้างสวัสดีครับดร.พิบูลฤทธิ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผลวิจัยเดือนกันยาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ขึ้นนะครับนักลงทุนแล้วก็ทั้งคู่เลยนะฮะ
อ่าฮะ
ทั้งนักลงทุนทั้ง ผู้ค้ารายใหญ่เนี่ยมองว่าขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นแรงนำราคาทองให้ขึ้นไปได้เนี่ย
อือฮึ
ตัวแรกๆหลักๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของค่าเงินบาท
ครับ
ที่อ่อนค่าลง ซึ่งชัดเจนมากเลย ตรงเป๊ะเลยนะครับ
อืมอืม
เพราะว่า เงินบาทเราเองเนี่ยก็อ่อนค่าไปแตะเกือบๆ36 บาทเลย
อืมแต่ทะลุไหมครับ
นะครับ ก็ยังผมว่าตรงแถวๆนี้เขาก็ยังเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างใหญ่สำคัญพอสมควรนะแถวๆ36 บาท 10 กว่าสตางค์แถวๆนั้น ก็คงต้องใช้เวลาอีกนิดนึงว่าเขาจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่า แต่ถ้าดูแนวโน้มของราคาทองที่มันปรับขึ้นมาจาก
อืม
1,900 เหรียญนะฮะ 1901 แถวๆนั้นนะ
ครับ ครับ
ขึ้นมาปิดในวัน เอ้ย ขึ้นมาวิ่งอยู่ในวันนี้แถวๆ 1,932 เหรียญนะ
อืม
ผมว่าคงยังไม่ง่ายนะครับ ที่ตัวเงินบาทจะอ่อนค่าไปกว่า 36 บาท 10 กว่าสตางค์นะครับ
อืม
แต่ถ้าณวันนี้เองถ้าเกิดมันตัว spot gold เนี่ยมันลงไปถึง 1,800 กว่าอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ผมว่าอันนั้นมีโอกาสที่มันจะฉีกแรง
อ๋อ
นะครับ
อือฮึ
เพราะว่ามันจริงๆก็สัมพันธ์กันนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็น
ครับ
spot gold หรือว่าตัวคริปโตเอง ซึ่งมันก็ราคาฟื้นกลับขึ้นมาเนี่ยนะครับ
อืม
รวมกับราคาทองที่ฟื้นกลับขึ้นมาก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับ 30 เหรียญ
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ตัว ทองคำแท่งเองเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นจากทั้งเงินบาทอ่อนค่า แล้วก็ตัว
ครับ
spot gold ที่ปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
นะครับ ก็เบรกแนว sideway ของเขาที่
อือฮึ
30,000 ประมาณสักตอนแรกๆ sideway เล็กๆของเราเนี่ยก็คือ 31,500 ถึง 32,000
อืม
นะครับ แล้วก็มา sideway ใหญ่ก็คือแถวๆ 32,400 อันนี้เบรกยับเลยนะครับบินขึ้นไปนะฮะ
ครับ <chuckles> ครับ
ต้องบอกว่าเบรกได้ยับเยินมากก็คือฉีกบินขึ้นไปเลยนะครับมายืนหยัดอยู่แถวๆ
อา ครับ
32,600 ได้ ก็ถือว่า เป็น พยายามที่จะเข้าไปทดสอบตัวไฮเก่านะครับแถวแถว
ครับครับ
32,800 แล้วก็ 33,000 บาท นะครับ
มีโอกาสไหมครับ
ผมว่ามีโอกาสฮะมีโอกาสแต่ก็คงต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าถ้า spot gold เนี่ยมัน
อืม
กลับถอยกลับไป backtest แถวๆ 1,920 อะไรอย่างนี้อีกเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับก็ต้องดูทั้งเงินบาทด้วยแล้วก็ ทั้งตัว spot ด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ
ก็คงตอนนี้ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าสิ่งที่ดีสำหรับนักลงทุนทองคำแท่งนะครับเพราะว่าเขาได้อานิสงส์จากทั้งเงินบาทแล้วก็ตัว
ครับ
spot ด้วย
กลับมาสองเด้งอีกรอบหนึ่ง
นะครับ กลับมา2เด้งอีกรอบหนึ่งทั้งที่
<chuckles> ครับ
ตอนที่ spot มันลงไปเยอะๆนะครับคนก็จ้องจะซื้ออยู่แถวๆ
อืมๆๆ
1,900 เหรียญก็อยากจะซื้อแต่คิดว่าเขาจะลงไปแถวๆ 31,900
ครับ
ให้เราซื้อปรากฏว่าไม่เลยนะครับ
ครับ
32,000 ยังไม่ถึงเลยไปต่ำสุดแค่
ครับครับ
32,250 อะไรแบบนั้นใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้
200 อาใช่ๆ
อาจจะคนที่ไม่มีทองก็ยังคงไม่มีทองอยู่ในกระเป๋าต่อไปเพราะว่าซื้อไม่เข้านะครับ
ครับ ครับ
นะแต่ว่านักลงทุนเองก็มองอยากซื้อนะครับ
ครับ
ตัวที่เราเป็น pie chart ของศูนย์วิจัยทองคำเนี่ยมีบอกว่าที่เขามีถามนักลงทุนว่า
อืมๆ
มองว่าอยากซื้อหรือไม่อยากซื้อนะครับปรากฏว่ารอบนี้เนี่ยมาแปลกคือทองอยู่ในระดับ 32,000 เรียกว่า
อืม
เกือบจะ new high แต่ว่า
ครับ
นักลงทุนมองอยากซื้ออยู่นะฮะอยากซื้อที่ 52% ซึ่งแปลกมากนะครับในบางครั้งเนี่ย
แรงซื้อก็ยังอยากได้ อืม
นักลงทุนบอกว่าราคาลงก็ไม่ยอมซื้อนะครับไม่ยอมซื้อบ้างไม่แน่ใจบ้างแต่รอบนี้คือใจนักลงทุนอยากซื้อทั้งที่รู้ว่าราคาทองจะเพิ่มขึ้น
อืม อือฮึ ครับ
นะครับ
ผู้ประกอบการน่ะผู้ค้ารายใหญ่ครับมองยังไงบ้างครับ
ก็คงมี ผู้ค้าก็มองเหมือนกันนะครับมองว่าน่าขึ้นนะครับเพราะว่าก็ไปในทิศทางเดียวกันเลยนะครับไปใน
อือฮึ
ทิศทางเดียวกันกับตัว นักลงทุนเลยก็คือมีมองว่า
ครับ
คิดว่าย่อต้องซื้อนะครับย่อต้องซื้อเพราะว่าปัจจัยจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดอาจจะ
อือฮึ
เป็นแรงกดดันให้ทองน้อยลงไปนะครับเพราะว่า
อืมว่าตลาดรับข่าวหมดแล้วเนาะ
รับข่าวหมดแล้วข้อ1ข้อ2ก็คือ คิดว่า คงไม่ได้สามารถจะขึ้นรุนแรง
ครับ
ไปเรื่อยๆได้ง่ายๆแล้วนะครับเพราะว่า
อืม
สถานการณ์ทางเศรษฐกิจต่างๆดูเหมือนตัวเงินเฟ้อของเขาเองก็ดีขึ้นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ เศรษฐกิจโลกเองเนี่ยเริ่ม suffer จาก
ครับ
ภาวะดอกเบี้ยสูงแล้ว
อืม
นะครับมีผลกระทบอะไรหลายๆอย่างออกมานะครับกับเศรษฐกิจที่มีความฝืดเคืองมากขึ้นอะไรแบบนี้เพราะงั้นผม
ครับ
นักวิเคราะห์เองก็มองว่า ก็คงจะการขึ้นดอกเบี้ยไม่น่าง่ายมากนักนะครับแล้วก็หลายๆท่านมองว่าอาจจะ
อืม
หยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้วหรือเปล่านะครับ
อา
นะฮะหรือว่าขึ้นอีกหนึ่งครั้งแล้วก็หยุดยาวไปเลยนะครับ
อะฮะ ครับอือฮึ
แต่ปัญหาก็คือว่า เรื่องของการคงดอกเบี้ยในระดับสูงไปอีกนานๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่น่าจับตามองว่าแล้วราคาทองเนี่ยมันสามารถที่จะเบรก
อืม
ตัว high เก่าไปแถวๆ2,080 เหรียญอะไรอย่างนั้นได้หรือเปล่านะ2,070 เหรียญอย่างเงี้ย
ครับครับ
นะครับจะเบรกไปได้หรือเปล่าทั้งที่เรื่องตัวราคาตัว
โอ้โฮ นี่ผมยังคิด
ดอกเบี้ยนะยังอยู่ที่
ครับ
5.5 กว่าๆแบบนี้
อืม
นะครับก็น่าจับตามอง
ยังคิด ยังคิดไม่ออกเลยครับถ้าเกิดราคาขึ้นไปเบรก2,075ได้นะทองไทยจะไปขนาดไหนเนี่ย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็ต้องไปมองเห็นแถวๆตัวเดิมของเราอะนะครับ
ครับ
เลยจากถ้าเรื่องของ ค่าเงินบาท ยัง
อืม
ไม่อ่อนค่าไปมากกว่านี้นะครับ
อือฮึๆ
นะครับเขาก็อาจจะไป33,000หรือว่าเลยไปกว่านั้นอีก33,000 34,000นะครับ
โอ้โฮ ราคาทองอัปฐานขึ้นเร็วมากเลยนะครับทั้งตัวทองไทยแล้วก็ตัวทอง
ใช่ครับใช่ใช่
Gold Spot เองเนี่ย โอ้โฮอัปฐานผม
ใช่
ครั้งก่อน31,000กว่าๆนะครับที่เราคุยกันแล้วขึ้นมา 32,000ได้แล้วมั้งครับฐานตอนนี้ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ครับตอนนี้คงจะต้องปรับฐานขึ้นมาจากที่เรามองว่าราคาน่าซื้ออยู่แถว 31,500 อาจ
อาใช่
จะมองไม่เห็นก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาเบรกขึ้นไปอยู่ในระดับ 33,000 บาทจริงๆนะครับ
ตอนนี้ให้กรอบราคาดียังไงดีครับทั้งตัว Gold Spot แล้วก็ราคาทองคำไทย
ผมว่าทองคำไทยตอนนี้ต้อง up ขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าเขาเบรก high เก่าที่ 32,400 ขึ้นมานะครับโอกาสที่จะกลับไป
ครับ
revisit 32,400 ก็มีแต่ว่าคงต้อง ยืดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับมาดูแถวแถวสัก
ครับ
33,000 ถึง
อืม
32,400 นะครับเรียกว่าเพิ่ม gap เป็น600 บาทขึ้นมานะครับ
โอ้อือฮึ
จากเดิมเรามองที่ 31,500 ถึง 32,300 แถวๆนั้นนะครับก็เรียกว่าใกล้เคียงกันกรอบประมาณ600-800
ครับ ใช่ๆๆ อืม
บาท
อืม
นะครับส่วน Gold Spot ตอนนี้จริงๆก็ยังถ้าเกิด upside ผมว่ามันก็ยังมีสูงอยู่นะครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าเรามองดูเนี่ย upside ที่จะกลับไป test ตรงนี้ตอนนี้เนี่ยคือเรียกว่าเขาปรับฐานขึ้นมายืนอยู่ที่ 1,900 เหรียญได้แล้ว
ครับ
นะครับเพราะงั้น upside ก็ต้องมองไปแถวๆ 1,950 นะครับเป็นเป้าแรกนะครับ
2,000 ครับ
แล้วก็ต่อไปก็คงเป็น 1,980 2,000 เหรียญแล้วก็ ต่อไปเรื่อยๆนะครับแบบนั้น
ครับ แต่ก็คงต้องใช้กำลังพอสมควรนะ Gold Spot ผมว่าเดี๋ยวแต่ทองไทยเองมันได้ยังได้เงินบาทมาหนุนนะถูกไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อือฮึ
ครับผม
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีงานฟอรัมอยู่งานหนึ่งน่าสนใจทีเดียว World Gold Council มีอะไรน่าสนใจในการในฟอรัมนั้นบ้างครับ
ค รับ ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับที่ World Gold Council เนี่ยก็เรียกว่ามองเห็นตลาดที่น่าจะสามารถขยายตัวได้อีกเขาถึง ยอมเข้ามาจัดงาน Thailand Gold Forum นะฮะ
อืม
ที่อยู่ฝังอยู่ในงานBangkok Gems and Jewelry นะครับ
ครับเป็นครั้งแรกเลยเนาะ
ก็ เป็นครั้งแรกในรอบหลายหลายสิบปีเลยครับเพราะว่า ผมถือว่าก็เป็นสิ่งที่เคยได้เรียนกับท่านนายกสมาคมไว้นะครับว่า
อืม
ก็การที่ World Gold Council เข้ามาจัดงานใน ประเทศไทยก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อืม
ว่าแสดงว่าเขามองเห็นว่าการบริโภคทองคำของประเทศไทยเราเนี่ยยังสามารถที่จะขยายตัวได้มากกว่านี้อีก
อือฮึ
นะครับเลยมีความรู้สึกว่าน่าสนับสนุนโดยการที่ตัวเองก็คือ มาจัดงาน
ครับ
ที่ถือว่าเป็นงานระดับโลกนะครับต้องเรียนว่าเป็นงานระดับโลกสำหรับคนค้าทองเลยจริงๆนะครับก็คือ
อืม มี point อะไรที่น่าสนใจมากครับ
ก็มี point หลายอันที่น่าสนใจนะครับอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ความ การประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำ contract futures
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็น GOGF นะครับหรือว่า
อืม
เรื่อง USD อะไรต่างๆที่อยู่ใน TFEX ของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็ทาง เรียกว่าเป็นท่านประธานSBMA นะครับทางสิงคโปร์ท่านก็มีพูดถึงว่าน่าสนใจมากเพราะว่าถือว่าเป็นตลาดที่ประสบความสำเร็จสูงมากนะครับเทียบกับ
ครับครับ
ตลาด Futures Contract ของสิงคโปร์หรือฮ่องกง
อืม อือฮึ
นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าทางนู้นเองเนี่ยเรื่องตลาด Futures ไม่ค่อยที่จะประสบความสำเร็จมากนัก นะครับแต่ว่าของเราเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงก็น่าจะมาจาก
อือฮึ
เรียกว่าการประสานงานที่ดีของทั้งผู้ค้าทองคำ
ครับ
นะครับกับทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับที่ทำให้
อืม
กิจการนะครับของสัญญา ซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยมันพัฒนาไปได้ด้วยดีขนาดนี้นะครับก็น่าผมว่าน่าชื่นชมกับการประสานงานของทั้งสองภาคส่วนนะครับทั้งสมาคมค้าทองคำผู้ค้าทองแล้วก็
อืม ครับ
ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยโดย TFEX นะฮะน่าสนใจทั้งคู่ครับผม
อือฮึ เขาจะมีโอกาสมาจอยกับสมาคมในการทำอะไรบ้างเปล่าครับในส่วนของไอ้ World Council เอง
ผมคิดว่าหลังจากเรียกว่างาน Thailand Gold Forum ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ มากๆเลยนะครับ
ครับ
มีผู้เข้าสนผู้ที่ให้ความสนใจเข้าชมเนี่ย
อืม
ในงาน Thailand Gold Forum เนี่ยโอ้มากมายเป็นหลักร้อยคนเลย
ครับ
นะครับในงานที่ประชุมที่มีการสัมมนาในหัวข้อต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีหน้าก็คงมีโอกาสอีกแล้วยิ่ง
ครับอือฮึ อืม
ได้ตัวสถาบันวิจัย อัญมณี
ครับ
นะครับและเครื่องประดับแห่งชาติหรือ GIT เนี่ยเข้ามาร่วมงานด้วยนะครับเป็นผู้ประสานงานด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้มีความแข็งแกร่งนะครับในเรียกว่าในทุกๆส่วนเลยทั้งผู้ค้าแล้วก็ผู้ตรวจนะครับแล้วก็
อืม อืม
นะทาง GIT เนี่ยก็คือมีความแข็งแกร่งในเรื่องของการ
ครับ
ตรวจสอบคุณภาพอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับ
อืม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  อืม
ตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐาน นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าทุกส่วนเนี่ยทั้งภายในและภายนอกประเทศที่เป็นระดับโลกเองเนี่ยให้ความสนใจทางภายในเราก็ มีภาพของ
ครับ
การค้าทองที่มีมาตรฐานที่แข็งแกร่ง นะครับ
อืม
รวมกับภาครัฐนะฮะภาครัฐก็คือทาง GIT เนี่ยที่เข้ามาช่วยตรวจสอบได้อย่างเข้มแข็ง นะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนงานเป็นอย่างดีเนี่ยผมว่า
อือฮึ
ปีหน้าเขาก็คงอยากจะมาอีกนะครับแล้วก็คง
ถ้าได้สักปีละครั้งน่าจะดีเนาะ
นะฮะน่าจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าถือว่าของเราเองก็ถือว่าเป็น ตลาดไทยเองก็ถือว่าเป็นตลาดที่ผู้ค้าของเรานะครับ ผู้ค้าทองของเราก็คือเรียกว่าติดอันดับ ต้นๆนะฮะของภูมิภาคเอเชียเลยนะครับเพราะงั้นทางนู้นก็มีความให้ความสนใจค่อนข้างสูง
อือฮึ ครับ อืม
นะครับผู้บริโภคของเราก็มีคุณภาพ
ครับ
นะครับก็ถือว่ามีคุณภาพแล้วก็ เรียกว่ามียอดออเดอร์นะครับการบริโภคทองคำเนี่ยมากในอันดับต้นๆของเอเชียอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นก็คงไม่น่าแปลกใจนะครับที่ทาง
อือฮึ อืม
World Gold Council จะสนใจแล้วก็จะมีงานที่จะได้ร่วมงานกับทางสมาคมทำงานกันต่อไปอีกในภายภาคหน้าครับ
อืมโอเควันนี้ขอบพระคุณมากครับเอยบุรีครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณดรพิบูลฤทธิ์วิริยะผลผู้อำนวยการศูนย์วิจัยทองคำนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้อย่างที่ดรพิบูลฤทธิ์บอกแล้วครับทองคำตอนนี้ถือว่าได้มีการยกฐานขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่หลายเดือนที่เราคุยกันมาจากเดิม 31,000 กว่าๆตอนนี้ขึ้นมาอยู่แถว 32,000 บาทแล้วนะครับนี่คือพูดถึงราคาทองไทยนะครับส่วน Gold Spot เองก็น่าจะยืนเหนือ 1,900 ดอลลาร์และอย่างแข็งแรงแล้วทิศทางหลังจากนี้ต้องมาดูนะครับว่าเฟดจะเอายังไงต่อกับเรื่องดอกเบี้ยซึ่งจะส่งผลต่อราคาทองคำรวมถึงเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับก็หลายๆที่ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วก็ทุกที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการที่ใช้อัตราดอกเบี้ยสูงมาระยะเวลาหนึ่งแล้วตอนนี้เริ่มเห็นผลแล้วนะครับว่าได้ส่งผลกระทบต่อหลายๆภาคส่วนเดียวซึ่งต้องมาดูว่าราคาทองคำจะไปยังไงต่อด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณดร.บุริศอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆของโกเราเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ GOLDAROUND ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ